สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง ตำรวจสืบนครบาลกองกำกับการสืบสวนหนึ่งร่วมกันจับกุมตัวนายอภิวัฒน์หรือแซมอายุ ยี่สิบหก ปีกระทำความผิดฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมของกลางอาวุธปืนแบงก์กันดัดแปลงลำกล้องสีเงินด้ามจับสีดำหนึ่งกระบอกและกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์ ห้านัดโดยนายอภิวัฒน์หรือแซมได้มีการค้าขายอาวุธปืนเถื่อนกับกลุ่มเพื่อนในช่องทางกลุ่มแชท ต่อมาตำรวจสืบสวนนครบาลสืบสวนทราบว่านายอภิวัฒน์หรือแซมได้มีการทำอาวุธปืนเถื่อนทำการค้าขายในกลุ่มเพื่อนและมีอาวุธปืนเถื่อนจริง ตำรวจกองกำกับการสืบสวนหนึ่งกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงได้ทำการขอหมายค้นเข้าทำการตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวที่นายอภิวัฒน์หรือแซมพักอาศัยอยู่โดยขณะที่ตำรวจกำลังเข้าทำการตรวจค้น นายอภิวัฒน์หรือแซมได้พยายามทำการปีนกำแพงหลังบ้านและวิ่งหลบหนีสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถไล่ติดตามและทำการจับกุมควบคุมตัวนายอภิวัฒน์ไว้ได้ จากนั้นนำตัวมาตรวจค้นผลการตรวจค้นภายในบ้านพบอาวุธปืนแบงก์กันดัดแปลงสองกระบอกและกระสุนปืนจุดสามแปดศูนย์บรรจุภายในอาวุธอีกห้านัด ตรวจสอบประวัติคดีพบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดนจับคดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืนในพื้นที่สภ.สำโรงเหนือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดนจับคดีพยายามฆ่าผู้อื่นในพื้นที่สภ.เมืองนนทบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดนจับคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นในพื้นที่สน.บึงกุ่มชั้นจับกุมนายอภิวัฒน์รับว่าอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่ถูกตรวจพบเป็นอาวุธปืนของตนเองจริงที่ผ่านมาจะขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่กระบอกละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขายไปแล้ว สามถึงสี่ กระบอกจากนั้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.บึงกุ่มดำเนินคดีตามกฎหมายพลตำรวจตรีธีรเดชฝากเตือนผู้ซื้อขายปืนออนไลน์ผิดทั้งผู้ขายผู้ซื้อซื้ออาวุธปืนออนไลน์มีความผิดฐานซื้อมีใช้สั่งหรือนำเข้าอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีและปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาทส่วนผู้ขายอาวุธปืนออนไลน์มีความผิดฐานทำประกอบมีหรือจำหน่ายอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตโทษจำคุก สองถึงยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่ สี่พัน ถึง สี่หมื่น บาท
ระวังด้วยนะระวังด้วย
เงียบไปวัดระวังระมัดระวัง
ตัวหน่อย ออกแล้วออกแล้วออกจากบ้านแล้วออกจากบ้านแล้ว หลังบ้านหลังบ้าน หลังบ้านเลย
ขายครับเอาไว้ดมจริงๆครับ
นี่นะนี่ปืนเรานะ มีลูกไหมเนี่ย
มีมีในแม็กครับ
มีในแม็ก
เก็บครับ
ไอ้เรื่องเคลียร์ไป
นั้นนั้นเห็นแบงค์แดงครับพี่
เฮ้ย
กระสุนเด้ง
มาจากไหนอ่ะ
หาอะไรมาวาง
นั่งนั่งนั่ง
แยกแยกลูกออกจาก
แล้ว ห้าลูกครับ
ห้า ห้านัดหน้าบอกเนี้ย
ครับ
โดดแล้วหมาวิ่งตามเหรอหรือว่าไง
ไม่ทราบครับไม่ได้มองหลังเลย
หมาวิ่งตาม
ฮะไม่มองหลัง
เกมเพราะหมา
หมาเบิร์ดเลย
อ่า
มีลูกไหมเขาบอกนี่มีลูกไหม
อ้าว
ไม่มีครับ
ยิงได้ไหม
มีไม่มีก็เคลียร์เคลียร์ดู
ปืนพังครับ
แล้วแปลงทั้งคู่หรือยัง
แปลงทั้งคู่แล้ว
ยิงได้ทั้งคู่ไหม
อ่าพังทั้งคู่เลยครับ
แล้วปกติมึงพกกระบอกไหน
อ่ายังคือว่าพกก็กระบอกอันบนนะครับ
ยิงนี่ออโต้ไหม
ไม่ครับพังหมดเลยครับ